เราไปดูที่สถานการณ์การเมืองสหรัฐกันหน่อยนะคะ ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นค่ะ ที่จะเข้าสู่พิธีสาบานตนนะคะ ของว่าที่ประธานาธิบดีโจ ไบเดนค่ะ ไปเช็คความพร้อมกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ปีนี้เนี่ยมีความแตกต่างอะไรบ้างที่เราจะได้เห็นแล้วก็เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะคะสำหรับพิธีการสาบานตนค่ะจะจัดขึ้นนะคะวันที่ ยี่สิบ มกราคมตามเวลาท้องถิ่นของกรุงวอชิงตันดีซีก็จะอยู่ที่ในช่วงบ่ายนะคะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนผ่านอำนาจครั้งประวัติศาสตร์เลยนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้การสาบานตนในครั้งนี้ต่างไปจากครั้งอื่นๆค่ะ ก็คือเรื่องแรก เป็นครั้งแรกในรอบกว่าร้อยปีนะคะ ที่อดีตประธานาธิบดีเนี่ยไม่มาร่วมงานแน่ๆ ก็คือโดนัลด์ ทรัมป์ประกาศเลยก่อนหน้านี้ว่าฉันเนี่ยจะไม่มาร่วมในพิธีสาบานตนของโจ ไบเดนอย่างแน่นอน ในขณะที่ไมค์เพนส์เนี่ยก็จะมาร่วมแสดงความยินดีตามปกตินะคะ เรื่องที่สองก็คือการลดขนาดของงานค่ะ เพราะว่าครั้งนี้เราอยู่ในสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยจะเป็นการถ่ายทอดสดพิธีสาบานตนแทนค่ะผู้เข้าร่วมงานก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยภายใต้การรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดจากหลายฝ่ายนะคะ ที่กังวลเรื่องของความจลาจลที่เคยเกิดขึ้นไปก่อนหน้านี้นะคะ ในขณะที่พิธีสาบานตนปีนี้เนี่ยจะจัดขึ้นภายใต้แนวคิด American United ค่ะ แสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของชาวอเมริกันนะคะหนึ่งในฮีโร่ที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาในปีนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ที่คอยช่วยเหลือชาวอเมริกันในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา ในวันงานสาบานตนของไบเดนเนี่ยจะมีการเรียงร้อยแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของกลุ่มคนที่น่ายกย่องนี้ให้ประชาชนได้รับทราบด้วยนะคะ โดยโจ ไบเดนเนี่ยก็จะเอ่อประกาศนะคะถึงความสำคัญของบุคลากรทางการแพทย์ว่ามีความสำคัญอย่างไรต่อสหรัฐอเมริกานะคะ เราไปดูกันว่างานนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งจบไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่เราติดตามข่าวกันไป แต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงณขณะนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราติดตามสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาใช้ชื่อนำหน้าโจ ไบเดนว่า President elect นะคะ หรือว่าประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้ง ก็ยังคงให้ทรัมป์เนี่ยใช้คำว่า President อยู่ เพราะว่าเขาถือว่าตอนนี้เนี่ยทรัมป์ยังคงอยู่ในอำนาจอยู่จนกระทั่ง ถึงวันสาบานตนนั่นเองนะคะ โจ ไบเดนถึงจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งในรัฐธรรมนูญของสหรัฐเนี่ยระบุนะคะว่าวาระของประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีจะหมดวาระในช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ทรัมป์ยังคงอยู่ในอำนาจเป็นวันสุดท้ายนะคะ ก่อนที่โจ ไบเดนจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบหก ของอเมริกาค่ะ หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีวันที่ ยี่สิบ นี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้เรียกโจ ไบเดนว่า President โจ ไบเดน เรียบร้อยนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะต้องบอกว่าถ้าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยพิธีสาบานตนของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเคยจัดอยู่เป็นวันที่ สี่ มีนาคม แต่ว่าเขาก็เลื่อนให้เข้ามาเร็วขึ้นนะคะ สอง เดือนตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ สาเหตุที่จะต้องมีการชะลอก่อนนะคะ หลังจากที่เลือกตั้งไปแล้วเดือนพฤศจิกายนแล้วก็จะต้องใช้เวลาอีกประมาณ สอง เดือนกว่าจะมีพิธีสาบานตน เพราะว่าต้องการที่จะให้ประธานาธิบดีคนเก่าเนี่ยเตรียมตัวนะคะ ที่จะลงจากตำแหน่งแล้วก็จะต้องมีการถ่ายโอนข้อมูลระยะเวลาในการทำงานที่ผ่านมา สี่ ปีว่าทำอะไรมาบ้าง นโยบายที่เคยทำมาในช่วงของ สี่ ปีที่ตัวเองดำรงตำแหน่งเนี่ยเป็นอย่างไร ช่วงนี้เนี่ยก็จะถ่ายโอนอำนาจถ่ายโอนข้อมูลต่างๆให้กับว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะ แต่ว่าอย่างยุคของทรัมป์เองเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาหน่อย เพราะว่าทรัมป์ก็ไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลกับโจไบเดนสักเท่าไหร่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยทำให้โจไบเดนเนี่ยต้องทำงานหนักมากขึ้นในการที่จะมาสารงานต่อจากโดนัลด์ ทรัมป์นั่นเองค่ะ พิธีสาบานตนของโจไบเดนนะคะ ก็จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเอ็ด โมงตามเวลาท้องถิ่นของกรุงวอชิงตันดีซีค่ะ ที่รัฐสภาสหรัฐ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการเดินขบวนพาเหรดในช่วงบ่ายสอง ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยนะคะ โดยช่วงสาบานตนเนี่ยจริงๆแล้วจะใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีแต่ว่าก็จะมีส่วนต่างๆของงานที่จะทำให้เวลาเนี่ยมันขยายออกไปนะคะ โดยพิธีสาบานตนเริ่มจากขบวนแห่ค่ะ ที่จะเดินทางจากทำเนียบขาวไปยังรัฐสภาสหรัฐ หลังจากนั้นกามาลาแฮร์ริสจะขึ้นก่อนนะคะ ก็เป็นคนที่ขึ้นมากล่าวสาบานตนการเป็นรองประธานาธิบดีของสหรัฐอย่างเป็นทางการ แล้วก็โจไบเดนเนี่ยจะมาขึ้นพิธีนะคะ แล้วก็สาบานตนในการเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอย่างเป็นทางการค่ะ ก็จะมีการกล่าวคำปฏิญาณบริเวณเวสต์ฟรอนต์นะคะของรัฐสภาสหรัฐ ถัดมาค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนรอดูกันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเลดี้กาก้านักร้องชื่อดังชาวสหรัฐเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาเป็นผู้ขึ้นร้องเพลงชาติสหรัฐค่ะในพิธีครั้งนี้ ตามมาด้วยการอ่านบทกวีนะคะ จากศิลปินต่างๆ อย่างเช่นเจนนิเฟอร์โลเปส เมื่อการแสดงเสร็จสิ้นแล้วผู้ร่วมงานก็จะเดินทางไปขอพรในโบสถ์ซึ่งเลดี้กาก้าเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มี movement ด้านการเมืองอย่างมากเลยนะคะ ช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยเลดี้กาก้าเขาก็ทำคลิปออกมาเรียกร้องให้คนเนี่ยไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งกันนะคะ ซึ่งในพิธีวันสาบานตนของประธานาธิบดีเนี่ยเดี๋ยวเลดี้กาก้าก็จะขึ้นมาร้องเพลงด้วยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ ประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีก็จะเข้าร่วมพิธีลงนาม ซึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติงานครั้งแรกอย่างเป็นทางการของผู้ที่เข้ารับตำแหน่งนะคะ ก็จะมีการดื่มอวยพรให้กับคนที่เข้ารับตำแหน่ง ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งพัน แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วนะคะ แล้วก็ในช่วงค่ำจะมีพิธีปล่อยลูกบอลจากศิลปินชื่อดังไม่ว่าจะเป็นทอมแฮงค์บอนโจวีนะคะ รวมไปถึงจัสตินทิมเบอร์เลกด้วย ก็ปีนี้จะถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันทางออนไลน์ แต่ว่าถ้าเป็นปกติเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีโควิด สิบเก้า เนี่ย คนจะจองโรงแรมไปกันเยอะมากนะคะ แล้วก็ไปรอดูในวันจริง เพราะว่าเขาก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ แต่ปีนี้เนี่ยคือบริเวณโดยรอบอย่างเช่น Airbnb เนี่ยเขาก็ยุติและไม่ให้มีคนเข้ามาจองเพิ่มเติม เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดการจราจรขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการจราจรเกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา แล้วก็ตอนนั้นมีคนเสียชีวิตด้วย ห้า คนด้วยกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็เร่งรัดในเรื่องของความปลอดภัยอย่างมากเลยค่ะ โดยทางด้านของคริสโตเฟอร์มิลเลอร์รักษาการรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเนี่ยเปิดเผยนะคะว่าสำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐหรือว่า เอฟ บี ไอ กำลังช่วยกองทัพสหรัฐตรวจสอบประวัติของเจ้าหน้าที่กองกำลังพิทักษ์แห่งชาติกว่า สองหมื่นห้าพัน นายที่เข้ามาช่วยปกป้องอาคารรัฐสภาในพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งของโจ ไบเดนด้วย เนื่องจากมีความกังวลเรื่องของความปลอดภัย อย่างรอบที่แล้ว หก มกราคมที่มีการจลาจลเกิดขึ้นเนี่ย คนก็รู้สึกว่าอาจจะมีความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในอาคารรัฐสภาสหรัฐที่ช่วยเหลือในการให้กลุ่มคนด้านนอกเนี่ยเข้ามาประท้วงได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เขาก็เลยต้องมีการตรวจสอบข้อมูลสำหรับเจ้าหน้าที่ที่จะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่ด้านความปลอดภัยในครั้งนี้นะคะ โดยเฉพาะในบริเวณรอบอาคารเนี่ยเขาก็มีการ ล้อมนะคะ เป็นรั้วลวดหนามในเขตรักษาความปลอดภัยที่ไม่ได้ให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปด้านในได้นะคะ ตอนนี้ก็ ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเคร่งครัดเลยค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะ คาดว่าไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับพิธีสาบานตนที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ตามเวลาสหรัฐ แต่ว่าถ้าเป็นบ้านเราก็จะเวลาล่วงเลยไปเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ เดี๋ยวเราก็รอติดตามกัน แต่เชื่อว่าไม่น่าจะมีอะไร เพราะว่าการทำงานของโดนัลด์ ทรัมป์ก็เหลือเวลาเพียงแค่วันเดียว แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆของทรัมป์ตอนนี้ก็ถูกปิดลงไปแล้ว แต่ว่าก็ไว้วางใจไม่ได้นะคะ ต้องติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ